สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เดินตามปู่ไปพี่น้องครับ พามารับชมต่องวดครับ ปู่ธุดงค์กลางป่าเนาะครับพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเนาะครับ ขันน้ำมนต์ปู่กับแม่นเด้อครับ 908 เนาะครับ เห็นชัด 09 ครับ เลขฝันปู่กับแม่นนะครับ ปู่ให้ 309 เนาะพี่น้องครับ มา 09 ตรงๆ นะครับผม นี่ครับผม พามารับชมต่องวดนำกันพี่น้อง กับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2566 ครับ ปู่ธุดงค์กลางป่าเนาะครับท่านผู้ชมครับ มาฮอดมาถึงเลยพี่น้องครับ เข้าไปเบิ่งนำกันครับ นะครับเนาะ จะได้ต่องวดบ่ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นนะพี่น้องเนาะ ครับ ปู่ให้เขียนให้ 908 ด้วยพี่น้อง ในขันน้ำมนต์ก็เห็นชัด เลข 0 กับเลข 9 เลขฝันปู่กับแม่นนะพี่น้อง ครับ ปู่ว่าฝัน เลขฝันเอาไป 309 พี่น้อง มา 09 ตรงๆ เอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ นะครับเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกพี่น้อง ฝนตกหนัก เข้าไปหาปู่ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน โอ้ยนะปู่เนาะ อ่ะ อึ๊บ โอ้ ครับท่านผู้ชม โอ้ เห็นชัดคือเก่างวดนี้ครับปู่
มาได้ตัว
ครับ ครับผม โอ้ งวดนี้ห่างหน่อยพี่น้องจังเบิ่งนำกัน ครับผม ทักแม่หมูมากราบนมัสการปู่นำกัน กราบนมัสการครับปู่
ค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ
มี ปู่ FC ทั้งช่องนะครับ คุณเสียงน้อยกับ FC แม่หมู
ค่ะ
ร่วมนะครับเนาะ คุณป้าใจดี ปัจจัย ค่ะ ถวายทำบุญนำปู่ ครับ ครับปู่ เอาปู่ขยับมาไกลๆ FC อยากได้ยินเสียงปู่นำแน่
เสียงปู่คอยนะคะ
ครับ
อันนี้ค่ะ เอา งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม ครับ งวดที่ผ่านมาของปู่
สิมาอยู่นี่ตัว
ปู่
แม่นเลย ต้องลอยออกจากได้นะ
นี่แม่ปู่ ปู่ 09 นะครับท่านผู้ชม เลขฝันปู่ว่า 309 เลขในขันน้ำมนต์ 908 พี่น้อง ปู่ว่าบ่ต้องตัดหลาย ปู่ไปเน้นนี่ครับ 08 แต่ว่าเลข 9 ก็เห็นชัดเนาะปู่เนาะ 0 กับ 9 ผมไม่ว่า 0 กับ 9 เด้อปู่ นี่เลขฝันปู่ว่าเอาตัวนี้ไปเลย 309 ตัดกับ 09 ตรงๆ พี่น้อง 09 ตรงๆ นะครับ เอาขันน้ำมนต์ได้แล้วพี่น้อง นี่แหละครับที่ FC รอ
ตีออกกันบ่ปานนั้นมีแต่เลขไทยปานนี้
เอา แต่เลขไทยบ่ปู่ พี่น้องเบิ่งนำกัน เบิ่งดีๆ เบิ่งชัด
ๆ ปู่เฮ็ดมื้อใดเจ้าค่ะนี่
มื้อต่องวด
ต่องวดเลย
โอ้ เฮ็ดต่องวดเลยเนาะค่ะ
ผมเห็นนี่ปู่ ศูนย์นี่ตัวหนึ่งเนี่ย
ตัวศูนย์ด้วยตัวหนึ่ง
ศูนย์นี่ครับปู่ตัวหนึ่งเนี่ย มีศูนย์อีกแท้แน่นอน ครับ ขออนุญาตด้วยครับท่านผู้ชม ครับ นี่ ศูนย์คักศูนย์เนี่ย
สิว่า 06 บ่ค่ะปู่
906 บ่ปู
นี่หัวเก่าเลย สี่ เลข 4 ไทย
โอ้เลข
เลข 4
4 บ่ค่ะ
นี่บ่ปู นี่เลข 4 406 บ่ปู ปูเห็นเป็นตัวใด
420
420 พี่น้อง ปูว่า 420 เอา ผมจะ
เลข 2 ไทย นี่เลข 4 นี่เลข 0
อันนี้เลข 2 ไทยติปู อ๋อ เลข 2 อันนี้ปูว่าเลข 2 ไทย อันนี้เลข 0 อันนี้เลข 4 ไทยปูว่า
มันสิตีเลขหยังก็บ่ฮู้
ค่ะ
ผมนะปู ผมจะตีเป็น ท่านผู้ชมบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวเฒ่าขออนุญาตปูนำ ขออนุญาตตีให้ท่านผู้ชมนำครับ หรือท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็ลองเบิ่ง แต่ว่าปูว่าตัวนี้เป็นเลข 4 หรือเลข 2 ไทย อันนี้เลข 0 บ่าวเฒ่าว่า อันนี้เป็นเลข 9 อันนี้เป็นเลข 0 อันนี้เป็นเลข 6
<laughs>
แม่นบ่
ไทยก็ได้
ค่ะ
นี่มันเขียนจังซี่
แม่นบ่ปู หรือเลข 4 คือปูว่า
นี่เลข 2
ครับ
แล้ว 206 204 นั่นแหละ
สามตัวปูจะให้ตีเป็นอะไร 402 บ่ปู
402 นะ
402 พี่น้อง
602 นี่แหละ
602
นี่แหละ
402 602 บ่มีเลขฝันบ่ปูงวดนี้
ฝันกันนำตัวเก่าแหละ
<laughs> เห็นบ่ปู
52 กับ 46
52 กับ 46 ติดปู เอานะครับ โค้งสุดท้ายจังมาหาปู ปูว่าเดี๋ยวเขียนให้ก่อนท่านผู้ชม ปู่ธุดงค์กลางป่าเนาะพี่น้อง เขียนวันที่ผิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้คือวันที่ 16 เนาะพี่น้องเนาะ คลิปเซียนทอง เขียนวันที่ผิดพี่น้องครับ คลิปปู่บนภูกับวันที่ 16 เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าถ่ายคลิปแก้ให้อยู่นะครับเนาะ ครับ วันที่ 16 เดือน 6 นะครับเนาะ ครับผม เป็นวันที่ 16 ด้วยครับ คลิปของเซียนทองกับวันที่ 16 ปู่บนภูกับวันที่ 16 ด้วยครับ เป็นของงวดที่จะถึงนี้ครับผม ปูว่า 402 ติปู
402 602 นั่นแหละ เป็นเลขไทย
ครับ ของผมตีเป็น 906 พี่เฒ่า ท่านผู้ชมครับ 906 นี่ของบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเนาะ สองตัวเด้อปู
สองตัว 52
บ่ครับ ตัดจากนี่ตัด 20 มาปู 20 40
สองตัวต่างหาก
52 ต่างหาก
บ่ตัด บ่ตัดใส่เลย
52 นี่มักจังได มักล่างบ่ปู
ล่าง
ล่าง โอ้
52 กับ 46 ต้องนำมานะมันนำบ่ได้มันลอยออกอยู่เลย
ครับเป็นเลขปูมักเด้อเลขล่าง
ค่ะ
เอาชุดนี้บ่าวเฒ่าจะตัดให้ได้อพี่น้องเด้อตัด ปูว่าบ่ต้องตัดดอกแต่ว่าบ่าวเฒ่าตัดให้พี่น้อง 02 04 06นะครับท่านผู้ชม
ทุกคนเบิ่งเป็นได้เพิ่นตีเอา
ค่ะ
<laughs> ปูว่าผู้ใดเบิ่งเป็นเตียวได้อพี่น้องเด้อ นะครับผม ถ้าล่อเลขฝันปูน้ำพี่น้อง นะครับผม16เน้นชุด 402นี่บ่ปู
เออ
ปูว่าเน้นชุดนี้พี่น้อง
ไปนะ 402นะ
ครับ ครับอันนี้เลขล่างนะท่านผู้ชมเลขล่าง2คู่ นะครับ ปูตีให้แค่402 602เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้906นี่ บ่าวเท่าดอกพี่น้องบ่ว่ากันขออนุญาต บาดคำนะปูเขาจะว่า
ว่า เก่ามันบ่เป็นตาอันนี้นะมันน่าจะเป็น6นะ
<laughs> ขออนุญาต ตี แม่นบ่ปูนี่ผมว่านี่ครับเลข6ชัดไหมปูเลข6เลข0บ่แน่ได้ปูนี่90มาอีกนี่
ก็บ่แน่ว่าจะมาดูแท้
<laughs> จะมา
ใช่
ค่ะ
จังมาแค่จะว่ามีแต่เก้ากับศูนย์แท้เนาะพี่น้องนะครับผม ครับ
ว่าถ้าเรียกวิชาแต่ว่าสิมีไอ้
นี่ตัวไหนปู
เดี๋ยว 2 3 4มี5มี6มี7ตามตัวละมาตัวหนึ่ง5 6 7
3 5 6 7 มาตัว
อ๋อ 567 มาตัว ค่ะ
สิมาตัวใดนะอาจจะมา6
มา6ครับปูตอนนี้นี่เลข6ในปูบ่เลข6กับเลข9เนี่ยท่านผู้ชมขออนุญาต
อืม
นะครับเนาะสี่ให้ FC เพิ่นได้เห็น เลข6 ที่ปูนี่งอขึ้นจังซี่เลย
แล้วแต่ว่า แล้วแต่เพิ่นสิตีกันเด้อ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขนี่
เพราะว่าตีบ่คือกันแล้วแต่
ปูเลขนี่ผมขออนุญาตได้เลขหยังท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่ไหม เลขเก้าแล้วนี่ขอดหัวมากสิเพิ่นขอดหัวพี่น้องขอดหัวลงมาสินี่พี่น้องเลขเก้านี่ จังเอาเบาเถาว่านี่เพิ่นเก้ามากสิเก้าขอดหัวมา นี่
เพิ่นเชี่ยวชาญเพิ่นตีเอา
ค่ะ
ถ้าตีถือก็อยู่ในนี่แหละ
<laughs> ตีถือกินได้นะปูเนาะ แต่ว่าเลขศูนย์นี่ครับพี่น้อง906มาแท้ จะมาอีก เนาะครับท่านผู้ชมอย่าทิมเก้ากับศูนย์พี่น้อง เนาะครับ
อาจ260ก็ได้อาจจะมานะอยู่ในเนี่ย
ปูเห็นตัวนี้เป็นเลขสองไทยป่ะปู เลขใดอันนี้เลขสองไทย
เลข2
อันนี้เลขสี่ไทย
เลข4กับเลข 6
อันนี้เลขศูนย์
0
ปูได้เฮ็ดปูได้ตีเป็น402พี่น้อง เบิ่งของงวดเก่าไปนำท่านผู้ชม สลับนี่ครับ งวดที่ผ่านมานะครับผม มาตัวนี้นะปูเนาะ มาตัวนี้พี่น้อง09
ให้ว่าไปนี่จะว่าที่ผมว่า
09กับ
เลข 2
09 ตัวนี้นะครับ ปูว่าบ่ต้องตัดให้ตัดเอา ถ้าตัด09ถ้าปูให้ตัด09นี่ก็09ตรงๆเนี่ยท่านผู้ชม นะครับผม นี่ครับนี่ของงวดใหม่ งวดวันที่16ของคลิปพอเซียนท่องเป็นของงวดวันที่16ได้ท่านผู้ชมเด้อครับกับของปูบนผู้บ่าวเฒ่าเขียนที่แรกเป็นวัน แต่ว่าเป็นวันที่16พี่น้องนะครับผมอันนี้ของปู่ธุดงค์กลางป่า ครับ
แต่ตัวนี้หน่อยมีอยู่ตัวนึงมันคือกัน
ตัวใดปู่
ตัวนั้นซุมเป็นขีดมีอยู่ ซุมเป็นเม็ดน้อยๆ
น่ะคือกันบ่ปู่น่ะ
มันมีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ ท่านได้ฝันบ่ปู่งวดเนี่ย
มันฝันหยังก็ฝันอยู่นะ
เอาใกล้ๆดีกว่าปู่
ใกล้เอาเดี๋ยว
เนาะปู่เนาะ ใกล้ๆมันจังขลัง ใกล้ๆมือ <laughs> ฝนตกแฮงบ่ปู่อยู่ทางนี้เมื่อคืนนี่
บ่ปานใด
บ่ปานใดบ่ครับ ปู่ มื้อลมแฮงๆอยู่นี่ อยู่วัดนี่
นี่แล้ว
ลมแฮงบ่ครับผม
แฮงเติบนั่นล่ะ
โอ้
จนกระเบื้องแตกแผ่นหนึ่ง
กระเบื้องแตกแผ่นหนึ่ง
หอบเอา
เออ โอ้ อยู่บ้านแฮงคักปู่ ลมแฮงคัก ครับผม
มันแล่นลงไป ลงไปโค้งไปทางบ้านบง ตีกลับคืนมา
ครับปู่
บ่ได้คักเป็นหยังบ่ปู่ มันบ่มีแนวกั้นไหมคะ
มาครับ แล้วกระจกวันสิแตกกันนะ
ครับ
ใส่
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นชัดพี่น้อง นี่ครับ ปู่ตีให้ปู่นี่ครับ แปลให้คือ 402 602 ครับ เน้นกับ 02 04 เลยพี่น้องนะครับเนาะ อันนี้ 906 บ่าวเฒ่า แล้วปู่ บ่าวเฒ่าขอเขียนลงใน บ่าวเฒ่าเห็นเป็นตัวนี้ 906 นะครับเนาะ ชุดล่าง 5246 ครับท่านผู้ชม ครับ เน้นปู่เน้นหางนี่พี่น้อง 402 กราบขอบคุณขอบคุณปู่ท่านผู้ชม พ้อกันคลิปหน้าครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ FC แฟนคลับทั้งช่อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่อายุมั่นขวัญยืน ครับ แอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ